เปิดมาคลิปแรกก็ว้าวเลยอะโชว์การเล่น flyboard ท่ามกลางแสงสีสีวิไลเป็นอะไรที่โคตรลงตัวเลยอะถัดจาก flyboard ก็เป็นสโนว์บอร์ดแม่เจ้าอย่างเท่หมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์เลย แล้ว landing อย่างนิ่งอะ ปกติในห้างเนี่ยเราจะเห็นพวกบ่อน้ำพุน้ำตกใช่ไหมครับ อันนี้น้ำวนดูเพลินมาก ดูเหมือนจะเป็นพวกใบเลื่อยอะไรสักอย่างเลยนะครับเนี่ย วิธีการพับเก็บเหมือนพับเต็นท์เลย เดาว่าน่าจะเป็นโรงงานผลิตพวกท่อน้ำทิ้งท่อย่นนะครับ สีสันแปลนมาก ขนมปังคล้ายโรตีบอยเลย ต่างกันตรงที่มีไส้ โอ้โห แล้วยังเยอะเบลอะบระเลยอะถ้าบอกว่านี่เป็นไส้ทุเรียนก็เชื่อนะเนี่ย คุณผู้ชมสงสัยไหมครับว่าถ่านกับแม่เหล็กมันวิ่งแบบนี้ได้ยังไง ผมขออธิบายสั้นๆเลยแล้วกันนะครับว่าเกิดจากการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้าครับ ตอนแรกมันก็คือรังผึ้งนะ แต่พอเอามีดไปหั่นแล้ว มันดูคล้ายมันเชื่อมเลยอะ ถ้านึกไม่ออกก็ลอง search ดูสิครับ เหมือนจริง Flying Wingsuit กับการถ่ายด้วยกล้องแบบ 360 องศา จากที่ดูอันตรายอันตราย กลับกลายเป็นดีต่อใจเฉยเลย ผมไม่รู้นะครับว่าเขาพ่นสีต้นไม้ทำไมอ่ะ แต่ชอบเครื่องพ่นจัง มันดูเหมือนรถเข็นผสมรถยกเลย เอาเสมือนเลย เกือบเชื่อแล้วนะเนี่ยว่าเป็นของจริง จื้ยหดเฉย สงสัยวงเงินใกล้หมดมั้งเลยหดถุยไม่เกี่ยว รูปทรงไม่เพี้ยนเลย ต่างแค่ขนาด วิวทิวทัศน์แบบนี้ ราวกับว่าหลุดออกมาจากในภวังค์เลย มันสวยไปหมดทุกสิ่งทุกอันเลยครับ ใครที่ติดตามช่องนี้เป็นประจำ น่าจะเคยเห็นกังหันลมแบบนี้บ่อยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมีการ modify ติดไฟเพิ่มเติมเข้าไปด้วย มันช่างว้าวซ่าเสียนี่กระไร เหมือนสังขยาชาไทยกับสังขยาใบเตยเลยอ่ะในถุงนี้เนี่ย เอ้ย what that มันดูเหมือนพวกของเล่นน้ำลายเอเลี่ยนเลยอ่ะ รู้จักไหม ทำไมดูแล้วรู้สึกใจสั่นอย่างนี้ล่ะ ก็แค่คลิปเทผลไม้ธรรมดาธรรมดานี่เองอ่ะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ นี่คือวาฬหลังค่อมนะครับ หรือจะเรียกว่าวาฬ humpback ก็ได้ เป็นวาฬที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 8 ของวาฬทั้งหมด สรุปแล้วไอ้ของเหลวในแก้วเนี้ยมันคืออะไรกันแน่วะเนี่ย ไม่ว่าจะเอาอะไรใส่ลงไปนะครับ แม่งเดือดเป็นฟองปุดๆขึ้นมาหมดเลย เอากาวไปติดที่ปากก๊อกเพื่อเวลาเปิดน้ำแล้วมันจะเป็นลูกโป่งสินะจุ้ย สีอะไรวะน่ะ มาไงวะ หรือนี่จะเป็นทริคในการทำความสะอาดปากก๊อกกันนะ จับมับพร้อมกันเลยอ่ะ เฮ้ย เป็นพลาสติกแรปของที่ดูเหมือนหยากไย่มากๆ เอาซะหิวจนไส้กิ่วเลยครับหามเบอร์เรอร์เอ้ยแฮมเบอร์เกอร์ ออกเสียงเพี้ยนไปขนาดนั้นได้ไงวะเนี่ย เอามีดมาแทงผมเลยเหอะ ผมขอเรียกมันว่าเครื่องบีบเส้นแล้วกันนะครับ อย่างนี้ก็สบายตัวเลยดิ ไม่เมื่อย มันคนละบีบเส้นกันแล้ว ทำไมผมเห็นแล้วผมนึกถึงวาซาบิวะเนี่ย Cheese and rice แทบแยกไม่ออกเลยครับว่าอันไหนวิวอันไหนเงาสะท้อนในน้ำอ่ะ ใครมองแวบแรกนึกว่าก้อนอิฐบ้าง แม่ยังเหมือนนึกว่าก้อนอิฐที่เพิ่งเผาออกมาจากเตาสดๆร้อนๆ what is อย่างวะเนี่ยแป้งเหรอคิดอะไรไม่ออกกูแป้งไว้ก่อนเลยมีการเอาพลาสติกไปห่อด้วยงงหนักกว่าเดิมอีกกู ไอ้ขนมหมอไม่ใช่แล้วแบบนี้เหมือนทำจากพวกดินปั้นดินน้ำมันเลยอะแล้วของเหลวข้างๆนี่เหมือนซอสสตรอเบอรี่เลยอะสับสนไปหมด น่าจะได้เคยเห็นกันบ่อยๆนะครับไอ้เครื่องจักรล้างขวดโหลล้างแก้วแบบนี้เนี่ยถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ามันมีน้ำฉีดออกมาทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะทำความสะอาดแบบครบวงจรเลย ผมว่าถ้าพี่คนนี้แกไปต่อยกับบัวขาวแกน่าจะชนะนะครับก็ดูสิเขาต่อโซ่เก่งมากต่อโซ่ทุกวันนั่นมันสู้เป็นการบรรจุนะครับ ไม่เกี่ยวกับงานราชการนะครับคนละบรรจุกัน ตอนแรกผมนึกว่าเป็นทิชชู่นะ แต่ดูเหมือนไม่น่าใช่อ่ะ จ้างผู้ช่วยเชฟคนนี้นี่คุ้มแน่นอนครับไม่หิวไม่เหนื่อยไม่เมื่อยแถมยิ้มตลอดเลย อย่างนี้ก็ดู YouTube ได้แล้วอะดิเพราะว่าติดเน็ตนั่นมันเน็ตถ้าเป็นสีเหลืองอ่อนนะนึกว่าข้าวโพดเลยนะเนี่ย แม่เจ้าอย่าบอกนะว่าไอ้เครื่องจักรเครื่องนี้เนี่ยมันสามารถดัดลวดจนเป็นไม้หนีบได้แบบเสร็จสรรพเลยอะไม่มีการเอาชิ้นส่วนมาประกอบกันเลยครับใช้การดัดเส้นลวดเส้นเดียวเพียวๆเอาไม้จิ้มฟันมาปอกเปลือกลูกท้องงั้นเหรอ มันปอกง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน โอ้โห นี่ถ้าบอกว่าทำจาก CG ก็เชื่อนะครับเนี่ยเมืองอะไรเนี่ยยิ่งมืดยิ่งสวยอลังการ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าแค่ดูขนบนหลังน้องไซที่กำลังสะบัดจะทำให้รู้สึกดีได้แบบเนี้ยขนฟูหน้าฟัดสุดๆเนื้อไอศครีมแน่นๆราดด้วยซอสสตรอเบอรี่บรรจุในถังอย่างดี แถวบ้านเรามีขายไหมครับเนี่ยแบบเนี้ยน่าโดนมากปิกาจูกูยู่เชียอุ้ยเสียบตูดแบบนี้เลยเหรอหมดกันความฝันในวัยเด็กกูเอ้ยเพิ่งรู้ตัวว่าโดนหลอกมันไม่ใช่คลิปเป่าลมนะครับแต่มันเป็นคลิปย้อนกลับตอนดูดอากาศออก มองเผินๆมันก็ดูคล้ายๆการทำตัวอักษรบนทะเบียนรถเลยนะครับเนี่ยผมไม่รู้จะไปเปรียบเทียบกับอะไรดีแล้วว่ะ นี่มันแมวสบถนี่หว่าแมวด้ามิดมุมกล้องเจ๋งมากยังกับ CG อ่ะดูดิเทคนิคการถ่ายทำเยอะมากอ่ะขนาดคลิปสั้นๆนะเนี่ย ผมเดาว่าน่าจะเป็นการทำเส้นแป้งแบบนึงนะครับโดยใช้ความร้อนจากเตาทำให้เส้นสุกอร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ดูเพลินมาก คลิปนี้ผมไม่ได้โฟกัสที่แครอทเลยครับโฟกัสที่สว่านไฟฟ้าอย่างเดียวเลยเอามาใช้งานได้หลากหลายมากอะไม่ว่าจะเป็นงานช่างงานครัวงานวัดอันนี้ไม่เกี่ยว ฮะ How you like that ปลาทองมีคิ้วด้วยเหรอเฮ้ยแต่ดูรวมๆแล้วตัวนี้ลักษณะดีมากเลยอะน่าจะหลายตังค์นะเนี่ย เฮ้ย เหมือนเส้นบะหมี่เลยอะแต่เป็นบะหมี่สีแดง ทำเป็นเล่นไป เหมือนจะกินได้จริงๆเลยนะเนี่ย มีไข่ด้วย เออ สงสัยกลัวจะไม่เชื่อว่าเป็นไอศครีมทุเรียนจริงๆ ยกมาทั้งเปลือกให้ดูเลย เพียงแค่เห็นนะครับ กลิ่นแม่งก็มาแล้วอะ ส่วนอันนี้เป็นไอศครีม soft serve ดูจากความสวยงามของไอศครีมแล้ว เพิ่งมาทำงานวันนี้เป็นวันแรกสินะเราเนี่ย ตัดออกมาเป็นท่อนๆเหมือนอ้อยควั่นเลยอะแต่ไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นแป้งแหละ เออ เจ๊เป็นคนเดียวกับคลิปทำเส้นบนเตาเมื่อกี้นี้หรือเปล่าเนี่ย มือนิ่งมากอะสงสัยใช้ hand cream นั่นมือนิ่ม โดมิโนค็อกเทลเวอร์ชั่นเรียงเป็นวงกลม ถึงแม้จะมีแค่3สีก็ทำให้รู้สึกดีได้ บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงู ฮั่นแน่มีเบรกมีเบรก เตรียมตัวฟิน ซึม ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะครับว่าแค่ล้างพู่กันมันจะเป็นงานศิลปะแบบนี้ได้ คือคลิปมันก็มีแค่ฝนที่ตกลงมาโดนเห็ดเฉยๆเองนะครับ แต่ด้วยวิธีการถ่ายทำเลยทำให้ดูวิเศษมาก เห็นที่ไรผมอึ้งทุกทีเลยครับ ไอ้เครื่องฉีดสีเครื่องนี้เนี่ย คือมันแม่นมากอะดูสิครับ ไม่มีสีหกออกมา แม้แต่หยดเดียวเลยอะ เทคนิคการเพ้นสีแบบนี้มันน่าจะมีชื่อเรียกนะครับ ถึงจะใช้การวาดเอาก็ไม่สวยและดูเป็นธรรมชาติขนาดนี้เลยนะ แค่เอาสีแต้มลงไปนิดเดียวเองอะ Amazing วัสดุที่กำลังแกะสลักอยู่นี้ มันใช่พวกไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้อัดหรือเปล่าครับเนี่ย หรือใครรู้ก็มาบอกกันบ้างดิ น่าจะเป็นคาราเมลนะครับเนี่ย เพราะถ้าเป็นคาราโมยต้องเรียกตำรวจหยอกหยอกหยอกแค่ปาดไปปาดมา นี่มันกลายเป็นลวดลายสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มาดูการผ่าหินโดยการตอกลิ่มกันนะครับ ถ้าใช้เลื่อยคงจะเอาไม่อยู่นะครับ เลื่อยพังหมด หน้าตัดอย่างเรียบเลย ดูโรงงานทอเชือกแบบกลมมาเยอะแล้ว มาดูโรงงานทอเชือกแบบแบนกันบ้างครับ เป็นเชือกผ้าแบบแบนนะ น่าเอาไปหั่นกล้วยทำกล้วยฉาบนะเนี่ยเครื่องนี้เนี่ย ไม่มีอะไรครับพูดลอยๆ เครื่องจักรนี้นะครับ ถ้าไปต่อยกับบัวขาว <laughs> เห็นคลิปต่อโซ่หน่อยไม่ได้เลย จะเอาไปต่อยกับบัวขาวอย่างเดียวเลยกู ต่อพร้อมเชื่อมติดเสร็จสรรพ หลายคนน่าจะรู้จักนะครับ มันก็คือที่ตัดกระจกกลมนั่นเอง ดูใช้งานง่ายง่ายง่ายกว่าวงเวียนซะอีก ตัดแต่ยังไม่ขาดนะครับ ต้องทุบออกด้วย Holy crap วิวหลักล้านอีกแล้ว นี่สินะที่เขาเรียกกันว่า Vanilla Sky อะ ทำเป็นจุดสำหรับชมวิวไว้ให้เลยเว้ย ดีอะมีรั้วกั้นด้วย น่าถ่ายรูปไปลงฮิห้ามากๆ เขียวๆที่เห็นอยู่นั้นคือตะไคร่น้ำเหรอครับ หรือว่าเป็นสาหร่ายชนิดหนึ่ง ไม่เคยเห็นแบบนี้เลย โอ๊ยทำไมมันชื่นใจอย่างนี้ ลูกกลิ้งสีนี่มันซึมซับสีได้เยอะกว่าที่คิดนะครับเนี่ย รีดออกมาทีนี่ได้สีออกมาเป็นลิตรเลยมั้ง สียังกระหน่มเย็น มาเป็นรูปเปลวไฟเลยอะอยากเห็นตอนที่เขาผสมสีจังเลยครับ ว่าเขาทำยังไงจนเป็นลวดลายเปลวไฟที่สมจริงแบบนี้ยังกับเอารูปเปลวไฟมาแปะ เป็นการผสมผสานกันระหว่างธรรมชาติกับสิ่งก่อสร้างที่ดูลงตัวและลงใจอย่างแรง ลักษณะมันเหมือนจะเป็นพวกพลาสติกนะครับ พลาสติกแบบเดียวกับพวกที่เอามาทำเข่งใส่ผลไม้อะไรเงี้ย ไม่รู้จะพูดอะไรต่อดีแล้วว่ะ <laughs> คิดไม่ออก เฮ้ย อันนี้เป็นการทำลวดลายบนไม้ที่เจ๋งมาก ใช้ไฟฟ้านะครับทำให้เกิดการเผาไหม้ เกิดเป็นลวดลายบนแผ่นไม้ ใช้สีวาดเอาก็ไม่สวยแบบนี้อ่ะจริงๆ ในเมื่อเราไม่รู้ชื่อมันสักที งั้นผมก็จะขอเรียกมันว่าไอ้ขนมนี่แล้วกัน เฮ้ย คราวนี้มาแปลก มีการทำลวดลายที่แปลกไป เหมือนลูกหมุนระบายอากาศเลยอะ ตั้งแต่มีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเลเซอร์เนี่ย อะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจาะการตัดการแกะสลักก็ทำได้เนี้ยบและละเอียดมาก ดูออกไหมครับว่าเครื่องพิมพ์สามมิติเครื่องนี้กำลังพิมพ์อะไรออกมา ใช่แล้วครับ มันคือแจกันดอกไม้นั่นเอง อันเล็กกว่าที่คิดแฮะ เขาฝึกมันยังไงวะเนี่ย ให้เดินเป็นระเบียบดีๆ ไม่มีออกนอกลู่นอกทางไม่มีแตกแถวเลย เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน